งูเขาก็เตะหัวก็
Chỉ tớ của tôi muốn
ตัวนุ่งเออใช่ไหมยิงนกเด้อ
ô thôi tôi chính tông sơ.
เบิ่งมากเด้อมากไหมเด้อสบายดีเด้อพ่อพี่น้องชาว YouTube ไผที่มักเลาะป่ายิงกะหอกยิงเหม็นยิงนกกะช่วยติดตามกันเด้อ มื้อนี้ข้าพเจ้าสิพาพวกเราไปเลาะเบิ่งนี่มาเบิ่งหมากกันอันนี้บ่จักว่าเพิ่นเอิ้นว่าหมากอิหยังเนาะเราก็บ่ได้รู้ว่าหมากแต่ว่าหมากนี่นี่เหม็นก็กินกะหอกก็กินเด้อมันงามแบบนี้แหละเด้อนี่เราก็กินได้เนาะมันส้มส้มหวานเนาะโอ้ยกินแท้กินว่าน่าจะมีอยู่นะกะหอกกินโอ้ส้มโคตรส้มเลยกระนายก็กินเด้อเนี่ยเป็นกองที่คือกระนายกินเนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะกระนายกินก็จะกินเป็นกองเป็นกองนี่แหละอืมน่าจะสุกมาแต่โดนละอืมสุดยอดเริ่มต่อต่อนกคุ้มนกเขาเขียวนะนี่ตกแล้วเก็บมัน มาฮอดจุดพักแล้วเด้อฮอดนี่ฮอด วันพักละเฮากำลังสิไป เบิ่งหมาก มีป่าเด้อ ว่าสิมี กระหอกบ่หรือว่ามีมันสุกแล้วหรือยังเนาะ เออ ติดตามเราไปเบิ่งเด้อว่าสิ มีบ่เนาะ ว่าคืนนี้หันสิ หาได้ยิงกระหอกบ่ มาฮอดแล้วเด้อ กระหอกก็กินอยู่ แต่รู้สึกว่า มีคนเคยเข้ามา ยิงนี่ หอยกระหอกกินเด้อนี่นะ นี่แหละพวกนี้นี่แหละ มักมีป่าเนาะ มักมีป่าก็ประมาณนี้เด้อ ใครที่ฮู้แล้วน่าจะฮู้ใครที่ยัง บ่เคยเห็นก็ น่าจะยังบ่ฮู้เนาะ กระหอกก็กิน เงี่ยนนี่ถ้า อ่ามันก็กินเดิม ก็กินบ่ค่อย ดุเนาะ นี่ เด้อลองติดตามไปบ้าง ตอนนี้ เวลา สี่โมงครึ่งแล้วนะ คือสิบหกโมงนะ ตอนนี้ก็ มาสินั่งเฝ้า นั่งเด้อติดตามดูว่ามันสิมีบ่เนาะ สิพอมีให้ข้าพเจ้าได้ยิงบ่ ติดตามเบิ่งเด้อ เด้อตอนนี้ข้าพเจ้าสินั่งอยู่นี่นะ นั่งอยู่นี่ท่าแล้วว่าสิ หาเบิ่งเด้อว่าสิติดตามเบิ่ง สิมีบ่เนาะ ใบมันจะเป็นแบบนี้เด้อ ใบมันจะแน่ๆ มาฮอดแคมป์แล้วเด้อ โอ้ย คืนนี้ บ่เห็นฮอดกระหอกตัวหยังเลย ได้ยิงแค่นัดเดียวนะยิง นกเขาก็บ่ถูก ฮอดแคมป์ละฮอดที่พักละ เบิ่งดูว่า หมู่เฮาสิได้บ่เนาะ บ่แน่ใจว่านี่ยิงประมาณ สองสาม บาทอะ เสียงปืนเรา ฮอดแล้วเราไปถาม
哟，这是啥来呀？
เออ ในโอ้มื้อนี้เฮา บ่เห็นฮอดตัวหยัง นี่นี่ อันนี้บางเด้อ บางรัวเด้อ
บางนาเจียแล้วเนี่ยนะ
ฮอกดิกกับ ฮอกแดงนี่ อ๋อพอได้กินมื้อนี้นะ
จะให้ข้าว
กำลังแต่งกินเด้อ คืนนี้กำลังแต่งกินกินแล้วแล้วก็สินอน ประมาณ สิบสองโมงกลางคืนนะเที่ยงคืนนั่นแหละ แล้วสิไป การกลับบ้านแล้วก็ ว่าสิ ต่อเงิน กลับบ้านนี่ก็ ติดตามเด้อเนาะว่ามื้อนี้ พอสิมีให้ มันไปจักบาทบ่ ลองติดตามดูเบิ่งเด้อ ใครมักกัน เลาะป่าเที่ยวป่าล่าสัตว์ก็ คอมเมนต์มาได้เด้อ แต่ละคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าม่วนส่ำใดเนาะ กำลังสิยิงเด้อ เห็นแล้วเด้อ เข้ามา ตัวเลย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  สู้เลย โอ้ย การมาเห็นบ้างรั้วตัวนึงเด้อ ยิง ยิงตกละแต่ว่ามันคาอยู่ถึง ถึงกกไม้มันสูงโพด กกไม้ใหญ่อีก ตกมาใส่ถึงละ บ่เห็นตกมาลุ่มน่าจะคาแล้วละคาอยู่ถึงละ เสียดายเลยเว้ย เออบางรั้ว ตัวน้อยเด้อ เฮ้ยโห กลับมาฮอดบ่อนจอดรถละ โอ้โคตรเมื่อยเลย เมื่อคืนบ่ได้นอนเลยเด้อ ได้กระรอกไปสองตัว โอ้ยเมื่อยเมื่อยน้อง